ถ้าเกิดเราจะสังเกตเนี่ยตอนใช้บุญเนี่ยอาจจะมีอยู่สองรูปแบบเนาะรูปแบบแรกคือเราอยากเป็นแบบเนี้ยอยากจะดีแบบนี้คือปกติเราดีอยู่แล้วเนาะแต่เห็นบางอย่างที่ดูประณีตดีกว่าหรือประณีตกว่าดีกว่าเราก็อยากเป็นให้ดีขึ้นยิ่งขึ้นไปแล้วก็อาจจะอธิษฐานด้วยบุญนี้ขอให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้หรือแบบที่สองคือเราลำบากเราอยากออกจากเราอยากจะออกจากความลำบากตรงนี้เราก็นึกใช้บุญอธิษฐานเนี่ยใช้บุญตรงนี้แก้ไขหรือถ้าเกิดจะอธิบายให้ชัดเจนยิ่งกว่านี้ก็ต้องใช้เรื่องเทศของพระเดชพระคุณหลวงปู่เนาะที่ท่านเทศไว้ในตอนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการใช้บุญนี่แหละท่านได้เทศว่ายังไงเอ่ยท่านได้เทศว่าเมื่อต้องภัยได้รับความทุกข์ยากลำบากอย่างใดก็ให้นึกถึงบุญให้นึกถึงบุญนะมันสวนทางกับชาวโลกเลยเนาะชาวโลกมีปัญหามีข้อขัดแย้งชาวโลกเนี่ยนึกถึงปัญหาก่อนเลยจมอยู่กับปัญหาจนกระทั่งเหมือนเหมือนเชือกที่มันมีปมเยอะไปหมดเนี่ยมันแก้ไม่ได้แต่ถ้าเกิดผู้รู้จะแนะนำให้นึกถึงบุญตรงนี้สำคัญนะเราก็ต้องเช็คตัวเราว่ามีปัญหานึกถึงอะไรนึกถึงบุญหรือเปล่าเจ็บไข้ได้ป่วยนึกถึงบุญหรือเปล่าหรืออยู่กับความเจ็บไข้ได้ป่วยตรงนั้นนะเป็นอย่างนั้นเนี่ยเมื่อต้องภัยได้รับความทุกข์ยากลำบากอย่างใดก็ให้นึกถึงบุญอ่ะยังไงต่อท่านได้สอนว่าเอาใจไปจรดอยู่ที่บุญนั้นใช้คำว่าจรดเลยนะจรดคือติดไปเลยเนี่ยอยู่ที่บุญนั้นไม่ใช่อ่าเขาเข้าออกเนาะนะอ่ะเดี๋ยวนึกเดี๋ยวนึกนึกเสร็จอ่ะเดี๋ยวไปเรื่องนู้นต่ออะไรเงี้ยเอออย่างนี้โอ้โห นะไม่ได้นะก็ต้องจรดไปเลยจรดอยู่ในบุญนั้นเลยจรดแช่อยู่ในบุญนั้นเลยเนี่ยนะถึงจะแก้ปัญหานั้นท่านได้สอนยังไงอีกท่านได้สอนว่าทำมาค้าขายอะไรก็ให้เอาใจไปจรดอยู่ที่บุญนั้นจะได้ค้าขายคล่องได้กำไรเกินควรเกินค่าตรงนี้เนี่ยเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันเลยนะทำธุรกิจอะไรต่างๆเราไปฟังโรงโรงงานนั้นก็ปิดโรงงานนี้ก็ปิดนะคนตกงานอะไรต่างๆค้าขายมันดูย่ำแย่ไปหมดเลยแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องย่ำแย่ไงคนที่ย่ำแย่ก็เขาไม่ได้สั่งสมบุญเหมือนเราใช่ไหมแต่แล้วเมื่อเรามีบุญเราเข้าวัดมาเราทำทานเรารักษาศีลเราเจริญภาวนาทำกฐินผ้าป่าบุญปล่อยนกปล่อยปลามากมายมหาศาลเนี่ยบุญเต็มไปหมดเลยเราก็นึกถึงบุญนั้นไปสิปลื้มเข้าไปปลื้มปลื้มเอาใจจรดอยู่ในบุญไปเรื่อยๆก็จะกลับมาดีขึ้นดีขึ้นนั่นเองแม้กระทั่งอาชีพอย่างอื่นเนาะจะไปทำนาทำสวนก็เอาใจไปจรดอยู่ที่บุญนั้นบุญจะให้ผลของนาและสวนเกินควรเกินค่าเออแปลกเนาะต้นไม้ต้นเดิมนาผืนเดิมแต่ให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นมาได้ด้วยอานุภาพของบุญเพราะด้วยสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เราได้มาเนี่ยเบื้องหลังคือบุญบุญที่เราทำไว้ในชาติก่อนนี่แหละแต่ถ้าเกิดอยากให้ส่งผลเร็วนะเหมือนอย่างที่เราเคยฟังคุณครูแม่ใหญ่ท่านเคยสอนเนาะให้ปลื้มหนักๆเนาะปลื้มหนักแล้วก็ปฏิบัติธรรมเยอะๆอย่างนั้นนะเนาะก็จะส่งผลการเกษตรให้ดีขึ้นขึ้นมาแม้กระทั่งอีกอาชีพหนึ่งเนาะไปรับราชการก็เอาใจไปจรดอยู่ที่บุญนั้นหน้าที่ราชการก็จะรุ่งโรจน์โชตนาการยิ่งขึ้นใหญ่ท่านว่าอย่างนั้นเนาะแล้วสมัยก่อนเนี่ยบางคนนิยมรับราชการกันเนาะเพราะว่าโอ้ นะสมัยนั้นก็เรียกว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับครอบครัวเลยเนาะท่านได้สอนต่อไปว่าถ้าปกครองบ้านเรือนก็เอาใจไปจรดอยู่ที่บุญนั้นเหมือนกันบ้านเรือนก็จะรุ่งเรืองทุกอาชีพสรุปว่าทุกอาชีพเนี่ยต้องเอาใจไปจรดอยู่กับบุญหมดเลยถ้าเกิดจะถ้าเกิดมีปัญหาเนาะนี่อย่าเอาใจไปจรดอยู่ที่อื่นหาบุญได้และใช้บุญเป็นเห็นไหมเอ่ยเราทำบุญมาเยอะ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 มีปัญหาอย่าเอาใจไปอยู่ที่อื่นเอาใจอยู่กับบุญเอาใจอยู่ที่ศูนย์กลางกายนี่แหละท่านสอนต่อว่าถ้าหากเอาใจไปจรดเสียที่อื่นจะเป็นต้นไม้ขี้วัวขี้ควายนะอะไรจิปาถะชื่อว่าหาบุญได้แต่ใช้บุญไม่เป็นนี่ตรงนี้นี่สำคัญเนาะรู้หลักวิชาแล้วเนี่ยคือคนทั้งโลกเนี่ยต้องยอมรับว่าไม่รู้หลักวิชาในการแก้ไขปัญหาชีวิตนะแต่ถ้าเกิดคนทางธรรมที่เข้ามาศึกษาธรรมะเนี่ยนอกจากจะแก้ปัญหาอย่างที่เราแก้กันแล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้บุญกุศลที่เราสร้างเนี่ยมาช่วยด้วยอธิษฐานแก้ไขไปอย่างนั้นเนาะจะลดไปนึกถึงบุญตลอดเลยมีปัญหาอะไรก็นึกถึงบุญนึกให้เวียนวนเวียนไปเนี่ยเหมือนอย่างที่หลวงพี่เคยเล่าไปครั้งก่อนๆนานมาแล้วบอกว่าเคยป่วยหนักป่วยหนักแล้วก็ไม่สามารถมารับบุญได้ปกติอย่างนี้นี่แหละก็พักรักษาตัวเนี่ยประมาณสองเดือนนะทำอย่างอื่นไม่ได้เลยไปทำบุญอื่นก็ไม่ได้นอกจากทำภาวนาอย่างเดียวช่วงที่พักรักษาตัวอยู่ก็นึกถึงบุญตลอดเลยตั้งแต่สมัยเข้าวัดครั้งแรกรับบุญอยู่ที่ชมรมพุทธไปเดินบอกบุญกฐินเคยบวชธรรมทายาทเคยชวนน้องๆมาบวชธรรมทายาทอบรมธรรมทายาทจัดค่ายนิสิตนักศึกษาอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยทบทวนจนกระทั่งใจในชุ่มชื่นอยู่ในบุญไอ้ความกังวลเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันหายไปเลยนะใจแช่อิ่มอยู่ในบุญตลอดเวลาร่างกายก็ให้หมอรักษาไปส่วนใจเนี่ยเราก็ใช้บุญในการรักษาก่อนปรากฏว่าตอนแรกไม่มีวี่แววว่าจะดีขึ้นโดยเร็วพลันกลับกลายว่าเพียงแค่สองเดือนอาการดีขึ้นทำบุญเท่าที่ทำได้แล้วก็นึกถึงบุญเยอะๆเนาะปัญหาต่างๆอย่าเอาใจไปอยู่ข้างนอกนะตรงนี้อันตรายเนาะยิ่งมีปัญหาทางธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องหมั่นมาสั่งสมบุญเพิ่มเติมหมั่นนึกถึงบุญหมั่นที่จะสวดธรรมจักรหมั่นฟังธรรมก็ได้ฟังธรรมนี่สำคัญนะเหมือนกระจกส่องเงาอ่ะคือเรามองไม่เห็นหน้าตัวเองหรอกแต่เรามองเห็นเงาของเราได้เราก็ต้องไปหากระจกมาส่องเงาใช่ไหมการฟังธรรมหรือการได้สนทนาธรรมกับคนที่มีธรรมะหรือคนที่มีกำลังใจเนี่ยมันเป็นการส่องให้เราเห็นว่าเออเรายังขาดตกบกพร่องตรงไหนนะกำลังใจตรงนี้เราหายไปหรือเปล่าแต่เกิดเราได้สนทนาธรรมได้คุยกับกัลยาณมิตรก็จะทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจที่เพิ่มพูนมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของการปฏิบัติธรรมตรงนี้เนี่ยคือที่พึ่งที่แท้จริงเลยที่พึ่งของเราเลยนะการปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในเนี่ยเราจะได้ที่พึ่งตรงนี้ในการที่จะเป็นหลักรับประกันว่าอ่ะภพชาตินี้นะถ้าเกิดจะต้องเดินทางไปเนี่ยเดินทางไปอยู่ภพภูมิอื่นเนี่ยก็มั่นใจได้ว่าเออเรามีสิทธิ์ที่จะไปอยู่ในที่เป็นสุคติภูมินะอ่าไม่ไม่ต้องไปลุ้นนะว่าจะไปตรงไหนและอย่างถ้าเกิดคนที่มีธรรมะอยู่ภายในเนี่ยนะก็จะมีความเรียกว่ามีปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยให้ได้ ถูกต้องขึ้นชัดเจนขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นแล้วถ้าเกิดเราบุญมากๆเนี่ยปัญหาบางอย่างเนี่ยไม่ต้องแก้เลยปัญหาหายไปเลยก็มีนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องคนเรื่องเวลาต่างๆเนี่ยถ้าเกิดมีบุญซะอย่างเดียวเนี่ยเออบุญมากๆเนี่ยก็จะถูกแก้ไขไปได้เลยงั้นเราก็ต้องทำตรงนี้ให้ถูกหลักวิชาเนาะมันสั่งสมบุญแล้วก็หมั่นนึกถึงบุญบ่อยๆแล้วก็ช่วยกันนะนำสิ่งที่เราได้ศึกษาได้ปฏิบัติเนี่ยไปแนะนำบอกกับผู้อื่นแล้วก็ขยายความรู้เรื่องของการปฏิบัติธรรมเนี่ยไปให้กับทุกๆคนเลยในภาวะปัจจุบันเนี่ยที่คนทั้งโลกกำลังอยู่ในความทุกข์กระแสทั้งโลกเนี่ยมีกระแสที่เศร้าหมองมากเลยมีการเจ็บป่วยในด้านโรคระบาดประสบปัญหาทางธุรกิจมีความหวาดระแวงกันระหว่างประเทศต่างๆเป็นกระแสที่ไม่มีความสุขแต่เราจะเป็นผู้ที่สามารถที่จะนำความสว่างไสวนำความสุขที่เกิดขึ้นจากภายในเนี่ยไปแนะนำให้กับชาวโลกได้รู้และเมื่อทุกคนค้นพบความสุขที่เกิดภายในเนี่ยโลกนี้ก็จะเหมือนกับสวงสวรรค์เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีใจที่สูงส่งเหมือนกันและมองทุกคนเนี่ยเป็นพี่น้องหมดเลยนะเป็นพี่น้องกันทุกคนเลยไม่มีใครเป็นศัตรูกันเนาะ